วันนี้เป็นวันที่2ครับ ของการทำงานของเสี่ยบอม นี่ครับ สองบ่อนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือมาทอยดินสนี้ใส่นาเอานี่ก่อน นี่ก็เราจะทำ โค้งไป จบตรงมุมนั้นพอดีเลย แล้วก็ลงทอยดินตรงนี้แล้วก็ไปถางต้นนู่น ต้นมะม่วงต้น หมาก ใช้หน้าแล้งปีนี้ก็ต้องลอกดินจากนู่นนะครับ จากที่สูงใกล้ๆต้นยูคาของนู่น ลอกมา ถม แถวๆนี้นะครับ ว่ามันต่ำเวลา น้ำมาเนี่ยเปิด ไม่แห้งนะครับ เวลาทำนาทำอะไรเนี่ยมัน เปิดยากนะครับ เราต้องใช้รถดำนะครับพ้น มาประมาณ100เที่ยวอ่ะ นี่นะครับบรรยากาศ อ่างอำปึล เย็นเย็น เสี่ยบอมก็ทำงานไป เย็นดีนะครับ เครื่องไม่ร้อนไม่โหลด ถ้าเหลือเวลาเยอะก็ สงสัยจะต้องมาเอาหญ้านี่ออกนะครับรอจับปลาไหล ปลาไหลน่าจะเยอะอยู่ ทั้งปลาไหลปลาช่อนนะครับ บรรยากาศอ่างอำปึลนะครับเย็นสบายเลย บรรยากาศเนี่ย ยอดเลย ฝั่งแทงน้ำแล้วนะครับคือ โรงสูบน้ำประปานะครับ เสี่ยบอม จะไปจบตรงมุมนั่นพอดีเลยครับ ก็น่าจะได้ลงไปเคลียร์ โน่นก็รถเกี่ยว คูโบต้านะครับ ข้าวเขาก็เกี่ยวแป๊บเดียวเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยังไม่เสร็จที่ไหน ผมขับแบบไม่ต้องเปิดแอร์นะครับลมเย็นสบาย ไว้ แอบข้างคิวสระนะครับ กัน คลื่นได้ดีเหมือนกัน โอ้ยลมโกรกดีจริง เสร็จจริงๆแล้วด้วยคูโบต้า ก็เมื่อกี้ก็เราก็
បាទ
อยู่เกลื่อนเอง
លេងជើងដៃโควิด
บาท โอ้เมน่ะแต่ปีมุนโควิดเนาะ
បាទតាម4 5 6ទៅមែន
บาท
โควิดลงតាមនេះណា
โยลบุญชนำ
ឆ្នាំ5ឆ្នាំនេះហើយ
บาท
នេះហើយ
<laughs> บาท สีว่าตาไตรเวียรคาเจียอาหารโพแต่ เรียกก็พอตันเจียม
คนជា
อันนี้อาหารไทยตะโมตะโมบ้านตะค่าอาหารกี่
អាហារនេះខាត់គុណអាហារទៀត
บ้าน
លុត
ให้อากาศเปลี่ยนแปลงที่นกเงือบติด
មកទីដង
บ้าน
យើងទៅមកទៅគូវាអុយឡើងចៃគុណ
บ้าน
วันนี้ไปកាន់គូ
<laughs> เวลาเจม โอเวียนี้กระด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ